ค่ะก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่อง The Umm Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะอุ้มก็จะมาสอนตัดต่อวิดีโอในแอป CapCut นั่นเองนะคะ ก็คือแฟนผมน่ารักจังเลยครับ ก็คือเพลงแฟนผมน่ารักนะคะ ก็จะมีแบบตัวอักษรน่ารักน่ารักนะคะทุกคน ก็ถ้าใครแบบไม่อยากตัดต่อเองอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็มาสามารถมาใช้แม่แบบของอุ้มได้นะทุกคน นี่อุ้มก็ลงไว้หลายอันแล้วนะคะ ก็ฝากไปกดติดตามกดใจกดใช้ด้วยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะกดที่โปรเจกต์ใหม่เลือกมาเลยนะคะ รูปวิดีโอแล้วแต่ทุกคนเลยค่ะ จะกะเอายังไงก็ได้เนาะ ก็หลังจากทุกคนเพิ่มรูปมาแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกดที่รูปแบบเนาะ ก็เลือกอัตราส่วน 9:16 นะคะ เพราะว่าบางรูปเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบนี้ทุกคนเห็นไหมมันจะมีสีดำนะคะ เราก็จะขยายให้มันพอดีกับขนาดเราเนาะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเพิ่มเพลง ถ้าใครไม่มีก็สามารถไปบันทึกได้ใน CapCut อุ้มได้เลยนะคะ หรือว่าจะ TikTok ก็ได้เนาะ นี่นะคะ เราก็จะต้องปิดเสียงคลิปวิดีโอทั้งหมดให้หมดก่อนนะคะ กันแบบมันแทรกขึ้นมาเนาะ แล้วเราก็จะมาฟังจังหวะเพลงนะคะ แบบนี้จะไม่ให้รักได้ยังไง เราก็จะมาพิมพ์นะคะ ก็ให้ทุกคนกดที่ข้อความเพิ่ม เราก็จะพิมพ์แบบสไตล์ฟอนต์ก็เลือกได้เลยนะทุกคนว่าจะแบบอยากได้แบบไหนเนาะ เราใช้แบบนี้นะคะ แล้วก็มาที่ตัวเอียงหนา แล้วก็จะกดให้มันแบบหนาขึ้นนะคะ เราก็จะแบบเอียงๆนิดนึง แบบ แล้วเราก็จะฟังอีกนะคะ แบบนี้ เราจะตัดข้างหน้าออกหน่อยนะ จะได้แบบไม่ดูโป๊ะ นี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ เราก็กดคัดลอกนะคะ แล้วก็กดแบ่งฉาก กดลบด้านหน้าออกนะคะ เราก็จะพิมพ์ต่อเลย ขยับลงมา แบบนี้ ถ้าตัวมันใหญ่ไปแล้วก็ปรับให้มันเล็กลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจะ แล้วก็กดอันหน้าลบทิ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม่ เราจะใช้เป็นแบบสีแดงหน่อยนะทุกคนแบบไม่อ่ะไม่อ่ะคือไม่อ่ะ ต่อไปให้นะทุกคน เดี๋ยวเราต้องแบ่งฉากอันหน้าออกลบก่อน สีขาวเหมือนเดิม ไม่เราขอแบบขยายตัวใหญ่ๆไม่ ให้ ต่อไปรัก รักก็จะแบบสีชมพูหน่อยนะคะ เราจะแบบขยับขึ้นไปอีกหน่อยนะทุกคน ต่อไปได้ยังไงเนาะ คัดลอก แบ่งฉาก ลบ ได้ยังไง ก็จะไอ้นั่นลงมาหน่อย แล้วเราก็มาที่แอนิเมชันนะทุกคน มันจะมีแบบลูกเล่นเยอะแยะมากมายเลยทุกคนก็เลือกเอานะคะ ว่าจะใช้เป็นแบบไหน เราจะแบบเอาเป็นแบบพิมพ์ แล้วมันก็จะแบบง่ายใช่ไหมทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนนะคะ กดมาที่ เอฟเฟกต์ วิดีโอ พื้นฐาน ทุกคนจะเจอคำว่าขยะ นี่ก็ใส่มาเลยนะคะ แล้วเราก็จะดำเลื่อน ได้ยังไง แล้วก็แฟนผมน่ารักจังเลยครับ ข้อความเพิ่มแฟนผมน่ารัก สไตล์ฟอนต์ตัวนี้ก็ได้นะ แฟนผมน่ารัก แฟนมันจะอยู่ประมาณช่วงเนี้ย แฟนผมน่ารัก ต่อไปจังเลยครับ แบ่งฉากลบอันหน้าออก ทุกคนจะเลือกแบบฟอนต์สีอะไรก็ได้นะ แต่เราจะเอาสีขาว สไตล์ลืมตัวเองนะเหมือนเดิม โอเค แล้วก็จะมาที่แอนิเมชัน ทุกคนจะเห็นเพียบเลยนะว่าแบบอันไหนสวย เราจะใช้แบบคาราโอเจอแบบนี้ ก็จะแบบเอายาวนิดนึง ตายเราจะใช้เป็นสีขาว เจอแบบนี้ เราก็จะกดแบ่งฉาก เจอแบบนี้ ก็ตายดีครับ ฟอนต์ชมพู ก็ตายดีครับ แอนิเมชัน นี่นะทุกคนกดคำมาเล่นวนนะ สัก1วิกำลังดีนะทุกคน ต่อไปใครจะมองว่าผมน่ารัก สไตล์ฟอนต์สีดำ เราก็จะเริ่มตุดๆหน่อย ต่อไปคัดลอก ว่าผมคลั่งรัก สีชมพู แอนิเมชัน เราจะเลือกเป็นอันนี้นะคะหัวใจกระเด้ง คลั่งรัก ต่อไปก็ไม่เป็นไร ก็ อันนี้เราจะเปลี่ยนสีฟอนต์ เปลี่ยนฟอนต์หน่อยทุกคนเป็นตัวหนา ก็สไตล์ฟอนต์สีขาว ต่อไปไม่สีเหลืองนะทุกคน อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง คัดลอกแบ่งฉาก ต่อไปไรนี่นะคะ ก็ใช้ประมาณทั้งหมด 1 2 3 4 ก็คือตรงเนี้ยแฟนผมน่ารักจังเลยครับ ทุกคนจะใช้เป็น2รูปก็ได้เนาะนะคะ แต่อุ้มจะใช้เป็นรูปเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูถ้าโอเคก็กดส่งออกได้เลย แบบนี้เลยทุกคน โอเค number one ทุกคนจะเจอคำว่า effect ใช่ไหม เขย่านานๆหน่อยก็ได้ หรือว่าอันเนี้ยทุกคนจะแบบ animation combo เป็นแบบ แบบนี้ก็ได้นะ โอเค แล้วเราก็ส่งออกนะคะ ลงชื่อเข้าใช้แอป CapCut เงี้ย มันก็จะมีให้โพสเทมเพลตเป็นของเราด้วยนะทุกคน ก็อยากรู้ว่ามันสมัครยังไงก็ย้อนไปดูคลิปได้เลยนะคะ อุ้มก็ลงไว้ให้แล้วเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอุ้มก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ ก็ไปเจอกันคลิปหน้าเนาะ